ร่างนโยบายซื้อขายข้าวเปลือกประกันราคาเกษตรกรเขานอนผวา รายได้ต่ำกว่าราคาลงทุน ดีชั่วตัวคุณเขาสนับหนุนคุณเป็นผู้แทน เลือกเอาไปเป็นขาเป็นแขน อย่าปล่อยแฟนๆทิ้งไล่ทิ้งนา ขายหัวกระบาลจนชาวบ้านเขาเอื้อมระอา เลือกตั้งครั้งสมัยหน้า ใครเขาจะกล้าไปลงคะแนน การเมืองเป็นลงเป็นเรื่องของผลประโยชน์ ผมพูดความจริงขอจงอย่าโกรธ ภาษาที่ใช้คำไทยโดดโดดขอโทษทีครับแบนหามทำไม หำคนทำกินใช่อันธพาลประเทศไทยหำ